เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง UID เติมง่ายไม่ต้องรอนานแพ็คเข้าทันที และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมThoRpidoนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ข่าวสารนะครับ ที่จะเกิดขึ้นใน patch ต่อไปนะครับ มีอะไรบ้างเนาะก็อันนี้ขอบคุณนะครับ ช่อง เตี้ยใสๆนะครับไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่าเป็นเซิร์ฟของ น่าจะเป็น ชาวไต้หวันนะครับผมเขาก็ได้ทำการ อัปเดตข้อมูลนะครับ เป็นคลิปที่อัพมาจากเซิร์ฟ test นะครับ ก็ยังไม่เข้าเซิร์ฟ global ของเราเนาะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีอะไรที่ น่าสนใจบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ตื่นเต้นนะฮะเตรียมตัวนะครับ แล้วก็เตรียมตังกันด้วยทุยไม่ใช่นะครับผม ก็อย่างแรกก็คือ Alfheim นะครับ บางคนก็จะเรียกเป็น dungeon ของสัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะว่าคุณเข้าไปเนี่ย คุณก็จะได้ของที่มันได้จาก พวก ดันเนี้ยเป็นของอัพสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับก็ จะอัพไปถึงด่าน860 เลยนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 700 นะครับ ก็เพิ่มมาอีก 160 ด่านนะโดยแต่ละด่านก็จะได้สมุดที่สามารถจะไปอัพเลเวลตัวละคร แล้วก็ไอ้พวกสมุดที่อัพเวลสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะครับ สามารถที่จะเอาไปอัพเลเวลของ เนบูล่าได้ด้วย นะครับ เพราะว่ามันจะให้ค่า EXP ในการอัพเนบูล่าเนี่ยเยอะ มากๆนะครับผม อันนี้ก็สามารถเอาไปอัพเนบูล่ากันได้ สัตว์เลี้ยงผมว่าเราจะอัพเวลกันตันหมดแล้วใช่ไหมฮะ หรือใครยังไม่ตันก็เอาไปอัพสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับผมก็เพิ่มค่า CP ตัวละครของเรากันไปนั่นเอง นะฮะ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 23 นาทีนะครับ จาก 701 ไปถึง 820 โอ้โห นี่เขาละเอียดมากเลยนะ แบบว่า วัดกันถึงขนาดนี้ แต่ผมว่าตัวเขาอะ damage ค่อนข้างโหดเลยเว้ย ในเซิร์ฟ test อะ แต่คิดว่าเราคงน่าจะประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงแหละนะครับ น่าจะทันอยู่นะครับผม นอกจากอัพ ตัวด่านเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมี ร้านให้ซื้อด้วยนะครับ ร้าน Alfheim เนี่ยก็จะมีของมาให้ซื้อนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ อัปเดตเลยนะครับ No gift box pack อ้าว ไม่มีเหรอ อ๋อไม่มีว่ะ อ๋อมันบ่นเฉยๆว่ามันไม่มีว่ะ อันนี้แปลกนะครับเขาบอกว่าปกติแล้วมันควรจะ มีใช่ไหม แต่นี้ไม่มีนะครับ ต่อมาก็อัปเกรด skill นะครับ ในกิลนะฮะ อัปเกรด guild skill เนาะ Guild skill can be upgrade by 10 level นะครับ ก็คือปกติกดทีละ1กดทีเดียว 10 ได้เลย แต่ว่ามันจะเอา Eden Coin จากไหนก่อน <laughs> Eden Coin ตอนนี้แบบโหมันใช้เยอะมากในการอัพ guild skill นะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยก็เยอะนะ ข้างล่างก็เยอะเหมือนกันนะครับคือแบบใช้ Eden Coin แบบ เยอะมากเลยนะฮะ อันนี้ก็โห อ่ะคือมันอัพได้ ไวขึ้นแหละ อัพทีละ10อ่ะแต่ว่า ปัญหาคือ Eden Coin แม่งจะหาจากไหนวะ ต่อมาก็คือเวลาที่คุณอัพสัตว์เลี้ยงอ่ะ มันจะมีระบบ auto ให้คุณแล้วเว้ย เนี่ยคล้ายๆกับไอตัว Nightingale อ่ะที่มันมี auto อ่ะเนี่ยเราก็เซตได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือปรับรางวัลในการลงดันแมวนะครับ ปรับรางวัลในการลงดันแมวเนี่ยก็จะได้ ผงมากขึ้นนะครับผม ผงมากขึ้นนะครับ ของเดิมถ้าเกิดว่าคุณ อ่านง่ายคุณก็จะได้ผงแค่ 88 อันเท่านั้น แต่ถ้าแบบใหม่ก็คือได้ 133 อันเลยนะครับผมโอ้เพิ่มรางวัล จุใจมากนะครับผม hard ก็เพิ่มมาเป็น 199นะของเดิม 133 นะครับ Nightmare 177 ก็เพิ่มเป็น 266 เลยนะครับ อันนี้ผมว่าเห็นด้วยนะครับ ผมก็ยัง เอามาอัพประดับเนี่ย ยังไม่ออก เขาเรียกอะไร ตัว PVP สีแดงอะยังไม่ออกเลยอะ ทำมานานแล้ว ยากจริงนะครับ อันนี้ก็ดีมากเลย ช่วยให้เราแบบ เอาไปสุ่มหาออฟอะไรเงี้ยได้ มากขึ้นนะครับผม ต่อมาก็เพิ่มกุญแจสีแดงอันนี้ที่เอาไว้อัพ Soulforce นะครับ ก็สามารถใช้เพชรซื้อได้แล้ว ใน patch ถัดไปนะ ก็อันละ 1,000 นะครับ อันละ 1,000 เพชร ซื้อได้ week ละ 1 ดอกนะครับ Soulforce ก็จะมีการปรับการคำนวณใหม่นะครับ โดยเพิ่ม การคำนวณตีใกล้และตีไกล P damage ขึ้นมานะครับ ก็อันนี้สำหรับ สายกายภาพนะครับ สายเวทก็เหมือนเดิม <laughs> สายเวทน่าจะคำนวณถูกอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม ชื่อ นี่อะไรอีกนะฮะ โอเค ก็หมดแล้วนะเท่าที่ผมดูก็มีแค่นี้แหละ อันนี้เนี่ยก็แบบว่า ก็ลงมันง่ายจัดเลยนะ ผมว่าก็ไม่น่ายากจนเกินไปนะครับ พีทเฟิร์สก็น่าจะต้องทำสายแมกนัสมาใช่ไหม ยิงเลเซอร์จิ้วๆใช่ไหมครับผม โอเคก็เดี๋ยวลิงก์ ต้นฉบับนะครับ ใครที่อยากจะ ดูหรือติดตามนะครับ เสี้ยใสๆนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของ Original เอาไว้ให้ใน description เช่นเคยนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ